สวัสดีครับผม สวัสดีพบกับผมเช่นเคยครับผมหนึ่งพาหากินครับผม วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยเนาะพามาหาผึ้งเนาะตามคลองลอกคลองเหมือนเช่นเคยครับ วันนั้นเราเริ่มหาจากมาสุดตรงนี้เนาะ หาจาก วันก่อน คลิปก่อนเนาะมาสุดจากตรงนี้เนาะ วันนี้ก็จะหาจาก มุมนี้ยาวไปสุดไปนู่นเนาะว่าจะได้กี่รังเนาะกับวันนี้ครับผมนี่ครับ ทำค้อนใส่ผึ้งมาใหม่ครับผมไม่รู้ว่าจะหมานไม่หมานเนาะ นี่ ไม่ไม่รู้ว่าจะได้กี่รังเนาะวันนี้เนาะ อากาศก็เชิงร้อนนะเก๋วันนี้เหมือนฝนทำท่าจะจิมาดา ร้อนเอ้า ก็เช่นเคยครับผมหาผึ้งหาอยู่หากินเนาะใกล้เขาเดือนห้าแล้วเนาะ นี่แหละครับก็หากินหาผึ้งเนาะหาไปตาม ตามฤดูกาลเนาะ แบบสไตล์หนึ่งพาหากิน ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ครับ ไปกันเลยครับผมนี่ ไปด้านนี้ครับผมอยู่เลาะของเลยครับนี่ครับ นี่เนาะ ไปตามนี่ครับรอนี่ไปเลยครับผมไปกันเลยแล้วครับพี่น้อง ตามเลยครับผม อยู่ที่โคนเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับต้องเดินหาอย่างนี้นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ เฮ้ย เก็บหนึ่งครับผมขออนุญาตจุดโคกก่อนครับ นี่ครับผมได้มาแล้วครับผม นี่เนาะเอ้ยเนาะ นี่ครับหัวหน้าก็โอเคอยู่ครับผมหลังก็ได้นิดหน่อยครับ ทุกครั้งครับผมดับครบเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ รับเลยครับ โอเคครับผม ไปกันเลยครับผม ไป นี่ครับผมเดินไปเลยครับ เดินมาก็เจอแล้วครับหนึ่งลังครับ นี่ครับลังนี้ครับ แต่เขาเพิ่งมาจับนี่ครับ นี่ครับผม เขายังไม่เป็นลังครับ ทำรังเลยครับผมนี่เพิ่งมาจับครับนี่ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ก็ประมาณนี้อาทิตย์หนึ่งเนาะเราค่อยมาดูกันเนาะ ว่าจะ อยู่ถึงให้เราได้เอาผึ่งไหมเนาะรังนี่เนาะ มาอาทิตย์หนึ่งครับผมเราเจอกัน ไปครับผม ไปกันเรื่อยๆครับบางทีก็อยู่ตามคลองตาม นี่นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเอารังนี้ไปเก็บไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปก่อนหน่อยครับหมานแล้วครับผมหมานแล้วครับ รังแรกครับผมรังแรกก็หมานแล้วครับผม โอเคครับผมผ่านครับผ่านครับไปกันต่อเลยครับผม นี่ครับลงไปทางนี้ครับนี่ ลงไปช่องนี้ออกไปนี่นะครับผม ไปครับผม ทางนี้ครับ ไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆได้ดูครับ นี่ฮะเดินมาเห็นอีกรังนึงครับเริ่มเลยครับครับ ไปดูกันครับผม นี่ครับผมนี่แหละครับการหาผึ้ง ตามคลองครับ นี่ครับรังหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับรังสวยเลยครับอันนี้รังเล็กครับ ไปครับผมเอาแป๊บนึงครับ ญาติครับผม ไม่ต้องดับครบเลยครับอย่างนี้ครับ ขอโทษขออภัยทีด้วยครับผมที่ เพื่อนๆเนาะมือไม่นิ่งเนาะ โอเคครับผม ไปกันเลยครับผม เอาแบบไม่ต้องรับครบเลยครับผม นี่ครับ หลังนี้ครับ เอาหลังนี้เก็บก่อนครับ ขออนุญาตหลังนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ หอยไว้ก่อนครับ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวไปหลังนี้ครับผมนี่ครับ ไม่ต้องดับครบเลยครับ ไปกันเลยครับไปครับ หลังนี้ครับผม นี่ครับ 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 เห็นไหมเนาะเพื่อนๆนี่ครับ ติดถวยเลยครับผม อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะครับผม นี่ครับสไตล์หนึ่งพากิน นี่ครับขอน้ำต่ำเลยครับ น้ำที่สวยเลยครับผม ขออนุญาตรับผึ่งแป๊บนึงครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ หลังอ่อนๆกำลังอ่อนเลยครับผมนี่ครับแต่หัวน้ำนี่ครับคุณภาพเลยครับนี่ครับ หัวน้ำครับตอนนี้ก็ได้มาสามนะครับผม นี่ครับ เล็กแต่เจ๋วครับผมหลังนี้ครับ หัวน้ำปิดเลยครับนี่ครับ นี่ครับ มาสามนะครับผม ไปกันต่อครับผม ไปกันเรื่อยๆครับผม เห็นเมฆบินขึ้นแล้วครับผม น่าจะมีครับแถวนี้ครับ จนได้ครับจนได้ครับจนได้ครับ นี่ครับผม เพื่อนครับหลังสวยเลยครับอยู่ข้างในเลยครับนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม แป๊บหนึ่งครับขออนุญาต แป๊บหนึ่งครับผม ทำครบก่อนครับผม จับแป๊บหนึ่งครับ คนเดียวนะน้องกี้ อยากให้เห็นเนาะ ครับผม ครบขอติดครับผมโอเค นี่ครับรังก็อยู่ข้างในนึงครับผม ครับอย่าประมาทครับผม นี่ครับ อยู่ในเรื่องด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ ครบ ยังประครบดับ ยังครับ นี่ครับ เข้าไปไหนนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ แป๊บนะครับ หัวน้ำขาวโจ้เลยครับ ขาวจั๊วขาวจั๊ว น้ำขาวจั๊ว จั๊ว อืมรังนี่ สวยเลยครับผมรังใหญ่ครับผม หัวน้ำพิตาเลยครับผม นี่ครับต้อง อย่าประมาทครับผม ควรนี่ต้องมาก่อนเลยนะครับผม เพราะว่าเราเอาใส่ควรครับเอาใส่ควรครับ เอาใส่ควรสีพึ่งครับต้องเอาใส่ควรครับ อืมดูว่าจะรังเล็กๆ สวยเลยครับ นี่ครับผม สักครู่ครับ ต้องใช้มือมือจับครับเดี๋ยว ผมตัดไปข้างนอกเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเอาผึ่งกันครับผมนี่ครับ สวยๆเลยครับหัวหน้าพิตาครับ มาเลยครับผม นี่ครับผมได้มาแล้วครับผมนี่ครับ ที่สวยเลยครับผม รังอ่อนๆแล้วครับรังขาวจั๊วครับผม หัวน้ำเต็มเปี้ย นี่ครับผมครบครับอย่าลืมครับดับทุกครั้งเลยครับผม นี่ครับ อันตรายครับบางทีครับ ดับทุกครั้งเลยครับผม หมานครับผมไปกันต่อเลยครับผม ครับ เดินลอดมาริมคลองนี่ครับผม ถือเลยครับผมนี่ครับ ตรงไหนนี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม เรามาเริ่มเลยครับ นี่ครับโอเคครับขออนุญาตนะครับผม หลังนี้ค่อนข้างที่เขาไปเอายาก คอยชมด้านนอกนะครับ คนเดียวดากี้ถ่ายไม่ช่วยชัด นี่ครับหลังสวยเลยครับผม นี่ครับ มันเริ่มเลยครับผม นี่ครับ โอเคครับผม อยู่โคนเล็กๆด้วยครับผมเดี๋ยวตกเนาะต้องทำทางเข้าไปเนาะ โอเคครับผมรอสักครู่ครับผม รอแป๊บรอแป๊บ นี่ครับผมได้มาแล้วครับผม โอ้โหสวนหัวน้ำตะกี้ดูจ้ะ โอ้ยยังคักตะกี้หมานครับผมหมานครับหมานครับ โอเคครับผมขออนุญาตเอาผึ้งด้วยครับพี่น้อง เฮ้ย เอียงสักหน่อยเนาะ เออตกจ่อยโทรศัพท์ ครับผม โอเคครับ โทรศัพท์ตก ไปครับผมเดี๋ยวหัวน้ำจะแตกเนาะ มันเริ่มเลยครับผม ติดพื้นเลยครับผม อยู่ติดกับพึ่งหอยโข่งเลยครับผมนี่หอยโข่งอีกรังนึงครับ โอ้หัวน้ำตัวนี้ดู รังมันเริ่มเลยครับผมนี่ครับ อยู่ติดพื้นเลยกี้ นี่ครับ รังมันเริ่มเลยครับนี่ครับ อ๋อติดดินเลยกี้ มันเริ่มเลยมันอยู่ใน ใต้ นี่ครับ พวกต้นข่อยเนาะ นี่ครับ หอยโข่ง อืมลมไปครับผมเดี๋ยวเขาจะมากวนเราเนาะ โอเคครับเอาลังนี้ครับผม รอแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ เออเอาได้ไม่ค่อยดี มันหลายซ้อนโพดเนาะนุ่นเนาะ หัวน้ำดูด้วยกี้เอ้ย โอ้ยยังคักเลยกี้ นี่ครับ ได้ครับ ลังนี้ครับ มาเริ่มเลยครับผม ว้า ร้อนเลยกี้ โอเคครับผมดับครบได้ครับ โอเคครับ ไปครับผม เพื่อน นี่ครับลังเมื่อกี้นี่ครับผม ปกคอยครับ หัวน้ำผมใส่ในกระติกไว้ครับผม ไอ้เต็มกระติกเช่นเคยครับผมหัวน้ำเดียวครับผม หัวน้ำมาเริ่มเลยครับหมานครับผม นี่ครับค้อนใหม่ครับผม ค้อนเก็บผึ่งครับผมนี่ครับหมานครับ นี่ครับเต็มครับผม โอเคครับผมได้กี่ลังมานับกันครับผม นี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับผม หกลังครับ นี่ครับ หัวน้ำอยู่นี่นี่เนาะหกลังครับผมวันนี้ครับ หกลังครับเต็มเลยครับผม นี่ครับ หมานครับผมไป เดี๋ยวเราก็จะได้กลับบ้านครับผม ย้อนกลับไปทางนี้ครับผมย้อนกลับคืนเนาะเผื่อเลาะย้อนกลับไปเผื่อไปเจออีกเนาะ ตอนนี้ได้หกแล้วครับผม หมานเช่นเคยครับผมหมานครับผม หลังมาเริ่มนะครับหลังก็ขาวเลยครับผม หกลังเต็มคอนเลยครับผม นี่ครับผมก็โอเคครับวันนี้ก็ นี่ครับผม หกลังครับไม่ได้เพิ่มครับผม เอาไปตองคุมมาครับผมแดดร้อนครับ ครับหกลังครับวันนี้ ก็หมานเช่นเคยครับผม ยังไงก็ฝากติดตามพานหนึ่งพากินด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ